กราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิลักษณ์ค่ะ ดิฉันป่านแก้ว ศรีไกรสิทธิ์ค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม วันนี้ได้มาที่ไผ่สาลี แวะที่ไผ่สาลีและจะเดินทางไปภูผาฟ้าน้ำ ก็ได้มีโอกาสมา ร่วมงานอโศกรำลึกที่ไผ่สาลี ค่ะ ก็ตั้งใจว่า จะเป็นลูกที่ดีของพ่อท่าน จะ เพ่งเพียร มีความ ขยันอ่านกิเลส ล้างกิเลสของตัวตนเอง ให้ให้ได้มากที่สุดค่ะ จะมีความ ลดละกิเลส ตัวที่ไม่ค่อยมีความแก้วกล้าอาถรรพ์ ตัวกลัวค่ะ ยังกลัว กลัวฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ดี ฮะก็ตัวนี้แหละ รู้สึกว่าช่วงนี้มันจะมาเยอะ <laughs> แต่ตัวเรื่องเอ่อการ ตัวยอมนี่มีเยอะแล้วค่ะ ตัวยอมนี่จัดการได้แล้ว ค่ะ ก็มีตัวที่ไม่ค่อย เนี่ยกล้าหาญไม่ค่อยคำพูดคำอะไรเราก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยเก่ง
กลัวในที่นี้คือกลัว
นะคะ กลัวพูดไม่ดี กลัวพูด ไม่ไม่เหมาะไม่ไม่ไม่แคล่วไม่แคล่วคล่องว่องไว
อืม
ก็เราก็ต้องมาล้างตัวนี้
ก็ถือ
ก็ก็พยายามพูดให้เยอะขึ้น เป็นคนพูดน้อย <laughs> เป็นคนพูดน้อย
อ๋อค่ะแล้วก็เลย ค่ะจะได้เป็นปฏิบัติบูชาเพื่อพ่อครูเนาะ
ค่ะ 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 จะพยายามเป็นคนพูดจาให้ชัดเจน พูดจาให้ชัดเจน มีความกล้าหาญ มีความแบบ กล้าหาญที่จะพูดอ่ะ <laughs> คนคนพูดไม่เก่ง
จ้า
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ